กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่อง BStudio Thailand นะครับ วันนี้เราก็จะมาติดตามภาคต่อพื้นฐานของโปรแกรม AI หรือ Illust กันนะครับ ซึ่งห่างหายไปนานเลยนะครับสำหรับโปรแกรมนี้พอดีผมได้ ติดในเรื่องของการสอนออนไลน์นะครับ ก็เลยไม่ได้มีเวลามาอัดคลิปให้เลย วันนี้ผมจะมา แนะนำแล้วนะครับการตัดต่อพื้นฐานโดยที่เราจะเอา Effect ที่อยู่ในโปรแกรมนี่แหละครับมาใช้งาน ตัว Effect ที่จะนำมาใช้ในวันนี้นะครับ จะเป็น Effect Styleze กับ Effect Warp นะครับสองตัวนี้ ซึ่งสามารถใช้อยู่ด้วยกัน สาม สิ่งนะครับ สิ่งที่ หนึ่ง ก็คือ basic เลยก็คือตัวฟอนต์นะครับ ก็คือตัวฟอนต์นะครับเดี๋ยวผมขยายให้ก่อนนะครับ ก็คือตัวฟอนต์นะครับ ก็คือฟอนต์ดิบนี่เอง ฟอนต์ดิบก็คือฟอนต์ที่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ หรือเปลี่ยนแปลงเขาได้ จะพิมพ์อะไรเข้าไปแทรกได้ อันนี้คือฟอนต์ดิบนะครับ อันที่ หนึ่ง ที่จะใช้ Effect ได้นะครับ ส่วนอันที่ สอง ก็คือตัว Object นะครับ หรือวัตถุที่ผมชอบเรียกกันนะครับ ก็มี จำพวกสี่เหลี่ยมวงกลม หรือว่าตัวดาวตัวอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เรียก Object นะครับ ผมจะเรียกว่าเป็น Object หรือวัตถุนะครับ อันต่อไปอันที่สามนะครับ อันที่สามก็คือตัว Object เหมือนกันครับ แต่เป็นแบบรูปภาพ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นรูปภาพนะครับ เราก็จะเอามาใส่ Effect ได้เช่นกันนะครับ โดยรูปภาพนี้เป็นพื้นหลังสีขาวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับ มีด้วยกัน สาม อันนะครับ ที่จะใช้ใน Effect วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันก่อนนะครับว่า เราจะเอาตัวไหนในการทดสอบในวันนี้นะครับเดี๋ยวเอาเป็นฟอนต์เลยก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นฟอนต์ดีกว่าในการทดสอบ ขออนุญาตเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวก็แล้วกันนะครับ เริ่มใช้นะครับผมจะไปเริ่มที่ตัว Effect Styleze ก่อนนะครับ วิธีการใช้งานก็ คลิก Move to ใช้ Move to เครื่องมือ Selection Tool นะครับ ในการจิ้มนะครับ แล้วก็ไปที่ Effect นะครับ อย่าลืมจิ้มนะครับ เริ่มที่ Styleze นะครับ เริ่มตัวที่ Drop Shadow นะครับ Drop Shadow ก็คือ ตัว <coughs> มันจะเป็นตัวเงานะครับ ตัวเงา ในที่นี้ก็จะสามารถใส่เงาได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงาของฟอนต์ Object หรือว่าตัวรูปภาพนะครับ โดยที่การ ลูกเล่นของมันอยู่ที่โหมดนะครับ เราสามารถที่จะปรับโหมดให้เขาเป็น Multiply Screen หรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งเงาก็จะถูกเฉดออกไปตามโหมดที่เราต้องการนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่พอใจที่จะได้เงาสีดำก็สามารถที่จะแก้ไขที่ Color ตรงนี้ได้นะครับ กรณีที่ชอบเป็นเงาสี ออก แดงนะครับดำแดง เราก็จะสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะครับ โดยที่เรากดโอเคนะครับ ขั้นต่อไปถ้ากรณีที่ใครอยากจะได้ความฟุ้งไม่มากก็สามารถที่จะปรับตัวเบลอได้นะครับ ถ้ายิ่งเบลอมากเท่าไหร่ก็ยิ่งฟุ้งมากเท่านั้นนะครับ สมมุติผมจะปรับไปถึง ยี่สิบ ให้ดูนะครับ ว่ามันจะเบลอแค่ไหนนะครับเห็นไหมครับ มันจะฟุ้งกระจายอย่างนี้เลย นี่คือการใช้แบบ drop shadow นะครับ ถ้าผมปรับแค่หนึ่งจะเกิดอะไรขึ้น เงาตัวเบลอมันก็จะแทบ เขาเรียกว่าความคมจะกลับมาทุกอย่างนะครับ ยิ่งน้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ต่อไปแกน x แกน y ก็เบสิกปกตินะครับ แกน x แกน y ก็ x ก็คือตัวขึ้นลงนะครับ อ่ะโทษครับ ซ้ายขวา แกน x ก็คือซ้ายขวานะครับ เราก็จะปรับได้ ถ้าใครขี้เกียจ ดับเบิลคลิกแบบผมก็จัดได้เลยนะครับ สมมุติจัดไป ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ไปจิ้มช่องอื่น มันก็จะขยับให้เราเห็น ยี่สิบ นะครับ ถ้าใครอยากจะได้แกน y นะครับ สัก ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ ก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ เขาก็จะปรับลงให้นะครับ ทีนี้เราจะมองออกแล้วครับว่าไอตัวเบลอมันชัดไปหรือว่าควรจะเบลอให้เขานะครับ หรือใครที่จะปรับ opacity ก็ปรับได้นะครับ opacity ก็เปรียบเสมือนแผ่นฟิล์มนะครับ ซึ่งแผ่นฟิล์มตัวนี้จะปรับระดับความใสแล้วก็ความโปร่งได้นะครับ ก็คือตัว opacity นั่นเองนะครับ สมมุติผมจะให้เขาโปร่งเลยนะครับ โปร่งอยู่แค่ระดับ สิบ เท่านั้นนะครับ เราก็จะเจอเงาที่ถูกโปร่งแบบใสๆมากนะครับ ซึ่งมองทะลุด้านหลังได้เลยนะครับ โอเค ถ้าจะเอาแบบมาตรฐานก็ไปสัก เจ็ดสิบห้า นะครับกำลังสวยนะครับ อันนี้คือ preview ติ๊กถูกก็คือการดูไปพร้อมกับการปรับนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติ๊กก็คือจะมองไม่ออกนะครับ ดังนั้นแนะนำให้ติ๊กไว้นะครับ preview โอเค กดโอเคนะครับ จิ้มที่ตัวฟอนต์นะครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็มาดูบริเวณนี้ครับ ช่อง Appearance นะครับ จะเจอ Drop Shadow ฝั่งขวานะครับ ใครที่จะแก้ไขกลับมาอีกครั้งก็คลิกหนึ่งครั้งได้เลยนะครับ ส่วนใครที่มองแล้วว่าไม่เอาก็กดลบถังขยะได้เลยนะครับ เงาก็จะถูกหายไปนั่นเองนะครับ นี่คือการใช้งาน Property อยู่ฝั่งขวานะครับ ใครที่ไม่เจอ Property ก็สามารถที่จะดูดออกมาก็ได้นะครับ ไปที่ Windows เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Property คลิกถูกออกมานะครับ ต่อไป Effect ถัดไปนะครับ Effect ตัว Filter นะครับ Filter โอเค ถ้ามองอย่างนี้จะมองยากนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนพื้นหลังนิดนึง เดี๋ยวผม Effect Styleze แล้วก็ Filter นะครับ Filter ก็คล้ายๆ Photoshop นะครับ Select Modify Filter คล้ายๆ Photoshop เลยก็คือ จะลักษณะของการทำงานคือสังเกตว่ารอบนอกของเขาจะถูกขยี้ให้มันฟุ้งนะครับ แล้วเราก็ปรับได้เลยนะครับ เราก็ปรับได้เลยนะครับ มันจะขอบมันจะฟุ้งแบบนี้นะครับ ถ้าไปทำที่ตัว Object บ้าง มันก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะฟุ้งให้ด้านขอบนอกให้เหมือนกัน Effect Styleze Filter นะครับ เขาก็จะฟุ้งขอบนอกให้เหมือนกันนะครับ โดยที่เราก็จะปรับความฟุ้งได้ไปที่ระดับสูงๆได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ ได้โอกาสได้ใช้แน่นอนนะครับ อ่า ถ้ากรณีเป็นตัวนี้ล่ะ มันจะฟุ้งจุดไหน มันจะฟุ้งจุดตัว Shopee ตัว S หรือขอบนี้ หรือว่าฟุ้งตรงขอบด้านนอกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไปที่ Effect แล้วก็ Styleze นะครับ แล้วก็ Filter นะครับ แล้วก็ปรับให้ฟุ้งเลย ปรับให้ฟุ้งเลยนะครับ โอเค พอแล้วครับ กดโอเค สังเกตว่ามันไปฟุ้งที่ไหนครับ เดี๋ยวลากมาที่พื้นโปร่งตรงนี้นะครับ เขาไปฟุ้งที่กรอบนอกนะครับ ไม่ได้ฟุ้งด้านในนะครับ เพราะว่าไม่ได้เจาะพื้นหลังมานั่นเองนะครับ แต่ถ้ากรณีมันเจาะพื้นหลังมา ก็เป็นไปได้ที่จะฟุ้งอยู่ด้านในนะครับ เฟกต่อไปนะครับ ก็คือ inner กับ outer นะครับ inner ก็คือภายใน outer ก็คือภายนอก ไม่ยากครับ อันนี้ inner glow นะครับ สังเกตว่ามันภายในตรงไหนครับ มันคือการกระจายสีขาวนะครับ ตอนนี้ผมใช้โหมดสกรีนนะครับ คล้ายๆโหมดเมื่อสักครู่เลยนะครับ ผมใช้โหมดสกรีนเป็นสีขาวนะครับ ให้กระจายอยู่ในฟอนต์นะครับ ดังนั้นตรงกลางจะไม่เกี่ยวกันนะครับ ดังนั้น inner ก็คือภายในนะครับ โดยที่มี opacity ก็คือแผ่นฟิล์มนั่นเองนะครับ เบลอก็เป็นเบลอของขอบฟุ้งนั่นเองนะครับ แต่ไม่ได้ฟุ้งออกนอกนะ ฟุ้งด้านในเข้าในนะครับ ผมจะเดี๋ยวผมซูมให้ดีกว่านะครับ จะได้มองง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดีกว่า เอาใหม่นะครับ Effect Styleze Inner นะครับ ถ้าซูมอย่างนี้มองยากไม่ได้อีก ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ Effect Inner นะครับ อ่า อย่างนี้มองได้ละ อ่า สมมติผมเปลี่ยนสีก็แล้วกันเพื่อให้มองง่ายขึ้นกว่าเดิม เอาสีเจ็บๆก็แล้วกันนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ เป็นสีแดงหรือสีเหลืองก็ได้ครับ สีแดง นะครับ สังเกตว่าสีแดงได้ถูกทับไปที่เขียวแล้วนะครับ มันก็จะเกิดการอะไรครับ เกิดการผสม เดี๋ยวเราปรับ opacity ให้มันหนักๆหน่อยนะครับ จะได้มองเป็นสีแดงนะครับ กดโอเคสีเหลืองก่อน เบลอก็เช่นกันนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลดเบลอเห็นไหมครับ ถ้า center ก็มันก็จะวิ่งเข้าตรงกลาง อันนี้เราไปแต่งฟอนต์ได้เลยนะครับ พอได้แล้วกดโอเคครับ อ่า พอได้แล้วกดโอเค อันนี้คือ inner นะครับ ผมก๊อปลงมาแล้วก็ผมปิด Effect ตัวนี้ทิ้งก่อนนะครับ อ่า ให้มันเป็นอยู่โหมดปกตินะครับ ต่อไปเราไปเล่นที่ Effect ด้านนอกบ้างนะครับ Styleze แล้วก็ Outer Glow นะครับ อันนี้คือด้านนอก มันจะทำงานคล้ายๆกับตัว ตัวอันแรกอะครับ ตัวจำชื่อไม่ได้ละ ตัว Styleze ตัว Drop Shadow นะครับ แต่ข้อข้อแตกต่างคือ Drop Shadow คือมันเป็นเงาที่มีความคมได้ถูกไหมครับ แล้วก็มันจะสลับแกน x แกน y อย่างนี้ได้ครับ แต่ กรณีที่มันเป็น Outer มันจะเป็นการคล้ายๆกับแสงนีออนนะครับ คล้ายๆกับแสงนีออนที่เกาะรอบหลอดไฟอะไรประมาณนี้ครับ สมมติผมจะทำเป็นสีเจ็บๆนะครับ สีเหลืองนะครับ กดโอเค เราจะเจอว่ามัน คล้ายๆหลอดไฟนั่นแหละครับ แสงสว่างของหลอดไฟนะครับ ส่วน opacity ก็ปรับได้เลยนะครับ จะเอาความหนาความชัดได้เลย ความเบลอก็ได้นะครับ ทำงานคล้ายๆกันนะครับ โอเค พอได้แล้วกดโอเค ดังนั้นเราจะได้ที่ inner นะครับ ก็คือการทำฟุ้งอยู่ด้านในนะครับ inner ก็จะอยู่ ทำเป็น center ได้ด้วย ตรงกลางได้ด้วยนะครับ ส่วน outer ก็คือการทำฟุ้งแบบด้านนอกนะครับ Object ก็เช่นกันนะครับ Object ตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน ผมแปลงเป็นสีเขียวนะครับ เราก็จะ inner อาจจะ outer เขานะครับ ใส่ทั้งสองก็ได้นะครับ ใส่ inner ให้ก่อน inner จะเอาเขียวฟ้านะครับ เขียวฟ้าแบบ center นะครับ หรือแบบขอบดี เอาแบบ center นะครับ opacity เอาสัก มันเยอะไป เอา เอาสัก สี่สิบ นะครับ สัก สี่สิบ ให้มันผสมเข้าไป ให้มันผสมสีเขียวเข้าไปนะครับ กดโอเค แล้วก็เอาเป็น outer ด้านนอกนะครับ ดาวก็ต้องมีความแสงเปล่งปลั่งนะครับ outer ก็คือตัวสีเหลืองนะครับ Opacity มันบางไปนะครับ เอาสัก ยี่สิบ นะครับ จะได้มองชัดๆนะครับ ส่วนเบลอก็ใส่ได้นะครับ เบลออยู่ที่ สิบ นะครับ กดโอเคกัน อันนี้ก็เช่นกันนะครับ Object นี้ก็เช่นกัน ตัว Object ที่เป็นรูปภาพ มันก็จะถูกรอบนอกให้เช่นกันนะครับ จะไม่ได้เข้าไปด้านในให้นะครับ Other นะครับ สีเหลืองนะครับ Opacity แปดสิบ นะครับ แปดสิบ ให้มันฟุ้งใหญ่ๆเลย ส่วนเบลอก็ สิบ พอเหมือนเดิม กดโอเคนะครับ เรียบร้อย Effect ต่อไป Styleze แล้วก็ Round นะครับ Round Corner จิ้มหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือก Styleze แล้วก็ Round Corner เจอสิ่งที่ผิดปกติไปหรือยังครับตัว Round Corner ผมจะลองแค่ สิบหก นะครับ เห็นไหมครับ มันคล้ายๆกับการเฉือนทุกอย่างที่เป็นความคม ความเหลี่ยม ความแหลมนะครับ ก็คือการใช้ Round Corner นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เอาไปตกแต่งฟอนต์ได้ในสไตล์ฟอนต์ที่เราต้องการได้นะครับ ส่วน Object ก็เช่นกันนะครับ ความคมของรูปดาวพวกนี้ก็จะถูกหายไปนะครับ ถ้าใช้ตัว Round Corner นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะหายไปไหมครับ เพราะว่าดาวตัวนี้มันดวงเล็ก เดี๋ยวปิด Effect ตัวดาวนี้ก่อนนะครับ ไปที่ Effect นะครับ แล้วก็ปิด Effect ก่อนนะครับ ลากลงถัง Outer Glow ลากลงถังนะครับ เอาผมเอา Appearance ออก ไปที่ Effect นะครับ Styleze แล้วก็ Round Corner นะครับ กดโอเค อ่า เขาก็ตัดให้เหมือนกันนะครับ คิดว่าจะไม่ตัดนะครับ เพราะว่าดาวมันดวงเล็กเหลือเกิน Effect ต่อไปนะครับ เดี๋ยวก๊อปตัวนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็ปิดนะครับ Effect ต่อไป Effect สุดท้ายของ Styleze Scribble นะครับ ตัว Scribble ตัว Scribble นี้ลูกเล่นจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ อยู่ที่ Setting นะครับ ตัวนี้นั่นเอง มันก็จะมีตัวนี้คือการปรับนั่นเอง เราเวลาเราจะเล่นเราเล่นที่ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะปรับมากกว่านั้นก็คือเล่นด้านล่าง เลือกที่ default ตรงนี้นะครับ อ่า เราจะเจอเขาจะออกแบบให้เลยนะครับ ถ้ามองชัดๆก็มีสเก็ตนะครับ สเก็ตก็คล้ายๆกับพู่กันนะครับ อ่า snare ก็ได้นะครับ swirl นะครับ ซิกแซก อ่า ซิกแซก ซิกแซกก็เหมือนปากกาเมจิกซิกแซกลงมานะครับ ถ้ามองดูแล้ว เอ้ย จะเอาซิกแซก ซิกแซกสวยมาก แต่อยากให้มันแซกกว่านี้ <laughs> เราทำยังไงนะครับ อยากให้แซกกว่านี้เราก็มาเล่นด้านล่างนะครับ ปรับตามใจชอบเลยครับ อันนี้อย่าไปจำพวกเทคนิคหรือทฤษฎีพวกนี้นะครับ ให้ลองเล่นได้เลยนะครับ เราจะเอาซิกแซกแบบไหน จะเอาอันนี้ความหนานะครับ เราก็ลองไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนลองก็อย่าลืมจำตัวเลข default ก่อนนะครับ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คืออะไร เราก็ลองไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะรู้เองนะครับ อันนี้ซิกแซกไม่เยอะ อันนี้ซิกแซกเริ่มเยอะละ เริ่มเยอะขึ้น เริ่มหนาขึ้น ถี่ขึ้นอะไรเงี้ยครับ สิบสอง ผมอยากได้เยอะๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ เจ็ด หรือเอาเยอะกว่านี้ ถ้ามันขยับไม่ได้ก็พิมพ์เองนะครับ เอาเยอะประมาณสามไปเลยนะครับ อ่า ล่อสนาเลยนะ ต่อไปตัวนี้ครับ เล่นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คล้ายกับ การตัดมุมนั่นเองนะครับ ตัดมุมตัดขอบให้มันโค้งนะครับ ส่วนตัวนี้ล่ะ ตัวนี้คือองศานะครับ องศาของซิกแซกนั่นเองนะครับ มันจะมีองศาที่ปัดพู่กันลงมาอย่างนี้ หรือปัดอย่างนี้ลงมาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือองศานะครับ อันนี้ปรับได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ไปใช้กันได้เลยนะครับสำหรับฟอนต์นะครับ โอเค ถ้าได้แล้วก็กดโอเคนะครับ นี่ผมขอกด cancel ก่อนนะครับ เพื่อที่จะไป Effect ต่อไปนะครับ Effect ถัดไปนะครับ หมดละ Styleze หมดละ ต่อไปก็คือ อ่ะ ผมลืมนิดนึงตัว Object บ้าง เหมือนกันนะครับ ถ้ามีคำถามครับให้ลองให้ลองชวนคิดนะครับว่า เดี๋ยวผมสร้างดาวขึ้นมาใหม่ กรณีที่ ผม เท fill สีน้ำเงินก็แล้วกันนะครับอ่าเท fill สีน้ำเงินก็แล้วกัน ตัวซิกแซกเมื่อกี้ มันจะซิกแซกที่ขอบหรือแซกซิกแซกที่ fill นะครับ อ่าลองลองลองคิดตามนะครับ เดี๋ยวลองไปทำดูครับ ไปที่ Styleze นะครับ แล้วก็ Scribble นะครับ แล้วก็เลือกที่ Zigzag นะครับนะครับ ปรากฏว่าเขาไปซิกแซกที่ fill นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตัว stroke เราได้ปิดไว้นะครับ เราได้ปิดเส้น stroke ไว้นะครับ มันก็เลยไปซิกแซกที่ fill สีน้ำเงินนะครับ แต่ถ้า stroke เราเอาเป็นสีชมพูนะครับ จิ้มก่อนนะครับหนึ่งครั้ง จิ้มก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เอา stroke สีชมพูนะครับ สิ่งที่ได้คืออะไรครับ มันอยู่ใน Effect อยู่แล้ว ดังนั้น stroke สีชมพูเขาก็ซิกแซกให้เช่นกันนะครับ อันนี้ไม่งงนะครับ หรือใครจะเอาแต่เส้น stroke มันก็จะซิกแซกแต่เส้น stroke ให้นะครับ เดี๋ยวผมปิดน้ำเงินไปก่อน เห็นไหมครับ มันก็จะซิกแซกแต่เส้น stroke ให้นะครับ เดี๋ยวกลัวจะเวลาไม่พอนะครับ Effect ถัดไปคือ Effect Warp นะครับ Warp Warp เห็นเยอะๆอย่างนี้นะ จิ้มแค่อันใดอันหนึ่งเท่านั้นแหละ ทุกอย่างก็จะมาให้ ยกตัวอย่างเช่น ผมจิ้มที่ ผมจิ้มตัวนี้นะครับ ปั้ง เห็นไหมครับ แล้วเราไม่ต้องไปจิ้มที่อื่นอีก แล้วเราไม่ต้องกลับไปจิ้ม เราเราล่อตรงนี้ได้เลย เขาเรียกว่าสไตล์นะครับ ตัวสไตล์ แล้วพร้อมกับรูปภาพให้เราเห็นว่าเราต้องการให้มันเบี่ยงไปทางไหนได้บ้าง อันนี้ก็จะมองง่ายนะครับ แต่เวอร์ชันเก่ารู้สึกจะไม่มีนะครับสำหรับภาพ guideline แบบนี้นะครับ guide style แบบนี้นะครับ ผมอยากได้สไตล์แบบวงกลม ผมก็จะได้ มันก็จะอยู่ในรูปแบบวงกลมวงรีให้เรานะครับ อยากได้แบบทไวนะครับ ร้อนๆหน่อยก็ได้นะครับ ส่วนถ้าใครได้สไตล์ที่ชอบอย่างเงี้ยครับ สมมุติผมชอบแนวนี้นะครับ แล้วผมอยากจะ blend เขานะครับ blend ให้มันลงหรือขึ้นเราปรับตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ ปรับได้หมดเลย ปรับตามที่เราชอบได้หมดเลยนะครับ จะคว่ำฟอนต์หรือว่าจะอะไรได้หมดเลย หรือใครจะเอาแบบหัวเห็ดอ่ะ เป็นปลาก็มีหัวเห็ด หัวเห็ดอยู่ไหน หัวเห็ดอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านี่คือหัวเห็ด ก็จะเป็นสไตล์หัวเห็ด ถ้าหัวเห็ดจะมองไม่ออกนะครับ ต้องทำหลายๆบรรทัดนะครับ ยกตัวอย่างผม cancel ก่อนนะครับ แล้วผมจะ Copy เขา ทำให้เกิดหลายๆบรรทัดขึ้นนะครับ เอาสักสามบรรทัดนะครับ เดี๋ยวลองเลือกใหม่นะครับ Effect Warp Act นะครับ เราได้หัวเห็ด ไปเลือกที่หัวเห็ด เนี่ยครับ มันก็จะถูกโน้มด้วยฟังก์ชันที่เราจัดเตรียมไว้หรือสไตล์ที่เราจัดเตรียมไว้นะครับ อยากให้หัวเห็ดแบบไหน vertical ก็ได้ แบบแนวนอนก็ได้ แนวตั้งก็ได้ ทะแยงก็ได้นะครับ แล้วก็จะ blend เขาก็ได้ blend ให้เขาเป็นแบบคล้ายๆท่อครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ อันนี้เล่นสนุกมากตัว Warp Option ตัวนี้นะครับ ผมได้แล้วผมกดโอเคนะครับ แล้วพวกนี้ล่ะก็ทำได้เช่นกันนะครับ ทำได้เช่นกัน Effect Warp Act นะครับ ทำได้เช่นกัน เห็นไหมเป็นปลาดาวเลยเห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปต่อคลิปถัดไปละ เดี๋ยวยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ออกมาดีที่สุด แล้วก็เอาที่น้ำน้ำออกไปให้เยอะที่สุดนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ